เปลี่ยนลุคซะไม่เหลือเค้านางเอกลิเกเลยทีเดียวนะคะ สาวแอนมิตรชัย ที่มาพร้อมลุคใหม่สุดสะบึมหลังโกอินเตอร์บอลิวูดโดยเจ้าตัวเปิดใจทุกเรื่องถึงกรณีที่ไม่ต่อสัญญากับบริษัทเก่า ที่เคยมีปัญหาว่าไม่สบายใจที่จะทำงานด้วยค่ะ พร้อมจรดปากกาเซ็นสัญญาใหม่กับบริษัทอินเตอร์ในแถบอเมริกาเรียบร้อยแล้ว ส่วนเรื่อง เอ็ม วี Lucky Tonight ของนักร้องอินเดียที่สาวแอนไปร่วม featuring ด้วย แถมเจ้าตัวยังใส่บิกินี่โชว์วิวนั้น เจ้าตัวก็บอกว่า ทันทีที่กลับถึงเมืองไทยก็รีบไปให้คุณพ่อดูเลยละค่ะ
ก็ไม่ได้ห้ามแต่ถามว่ามีถ่ายอีกไหมเนี่ยแบบเนี้ย พูดถึงคุณพ่อนี่ก็ ต้องต้องใช้ศิลปะในการพูดนิดนึงแต่ถ้าคุณแม่นี่คือจะไฟเขียวผ่านตลอด
ซึ่งเพลงนี้ก็จะรวมอยู่ในอัลบั้มเพลงอินเตอร์ของแอน ซึ่งจะวางแผงปลายปีนี้ค่ะ ที่สำคัญนะคะ เธอได้นำลิเกเข้าไปเป็นจุดขายด้วย โดยไม่หวั่นว่าลุคเซ็กซี่จะขัดกับศิลปะพื้นบ้านของไทยอย่างลิเก เพราะอยากให้มองที่การเผยแพร่วัฒนธรรมไทยมากกว่าค่ะ
จริงๆกระแสตอบรับดีนะคะเพราะว่าเพราะว่าไม่ใช่แอนคนเดียวที่เป็นดาราอินดาราบอลิวูดแล้วแล้วแล้วถ่ายบิกินี่เพราะว่าโดยปกติแล้วอะ sexy star ของเขาที่นู่นก็จะแบบว่า <laughs> ยิ่งกว่านี้มากนี่คือนี่คือการเต้นหรือว่าอะไรของเราก็ก็ถือว่าอาจจะจริงๆมันอาจจะเซ็กซี่ด้วยด้วยจากท่าเต้นด้วยอะไรเงี้ยที่ทำให้เราดูแบบเซ็กซี่มันอยู่ที่การปฏิบัติตัวของเรามากกว่าไม่ได้อยู่ที่เนื้องาน แอนจะต้องทิ้งเวทีที่แอนเคยอยู่ทุกวันน่ะไปไปแสดงที่นู่นเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งนี้มันย้ำเตือนอยู่ตลอดว่าเรามาทำไม และอีกอย่างหนึ่งแอนไม่ได้ลืมเลยเพราะว่าอย่างถ้าเกิดได้เห็นใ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 นหนังสือพิมพ์ของที่นู่นหรือว่าอะไรเงี้ยก็จะเห็นว่านักข่าวที่นู่นให้ความสำคัญกับชุดลิเกแล้วก็ คือประโคมข่าวกันแบบว่ามันคืออะไรอะอะไรอย่างเงี้ย
บทพิสูจน์การโกอินเตอร์ของแอนมิตรชัยจะไปได้ดังไกลแค่ไหนต้องติดตามกันต่อไปนะคะ โดยเธอจะบินกลับไปลุยงานที่อินเดียต่อในสัปดาห์หน้าค่ะ